เราจะแบบให้เขาแบบคลายความกังวลยังไงอะ
คำแนะนำหรืออะไรให้เขาเออ
คือเหตุการณ์ เดี๋ยวนี้คนเรามันก็เป็นกันเยอะนะครับจริงๆมันมีโรคอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า PTSD อะครับ คนอาจจะรู้จักกันเยอะขึ้นก็คือหลังจากที่เราไปประสบเหตุการณ์ที่มันเครียดมากหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมีความเครียดสะสมแล้วก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลจะเป็นอะไรต่างๆนานา panic ก็เป็นอีกอาการหนึ่งซึ่งมันเป็นความกังวลคราวนี้สิ่งสำคัญเลยที่ทุกคนต้องเตรียมรับกับมันเพราะว่าไอ้โรคพวกนี้ จะบอกว่าเป็นโรคทางจิตใจใช่มันเป็นโรคจิตใจแต่มันเป็นโรคมันไม่ใช่แกล้งทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาอยู่ดีอย่างคน panic เนี่ยอยู่ๆมันใจเต้นขึ้นมาเลยนะแล้วมัน control ไม่ได้มันจะบอกให้หยุดก็หยุดไม่ได้สิ่งที่เราต้องพยายามตั้งรับให้ได้ก็คือเราต้องมีสติ พยายามมีสติมากๆแล้วก็ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้น เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดแต่เราจะป้องกันยังไงถ้ามันเกิดขึ้นกับเรากับคนใกล้ตัวและก็พยายามหลีกเลี่ยง บริเวณนั้น อย่ากลัวจนวิตกกังวลจนทำให้ชีวิตพัง แต่ทำตัวเองให้พร้อมตั้งรับในทุกสถานการณ์